แต่เก่งนะเนี่ย
4
ตกน้ำตกน้ำ
4 5
ตกน้ำ
4 6
สวัสดีครับผม
ที่กุญแจรถ
ไหน
แข่งนี้ของแม่งไอ้สัตว์
เด็
กเว้น
อ้าววันนี้ผมเมื่อ ohana อยากผมง่ายๆชิวๆเลยอยากรู้อยู่ดีก็ตื่นขึ้นมาอยากรู้เลยว่า คนเราเนี่ยยืนอ่ะแล้วหมุนตัวได้กี่รอบเยอะที่สุด
ทำไมไม่ search Google วะ
ไม่มีใครรู้ลอง search หา
จริงเหรอ
ใช่
เป็นการอยากดูได้ไร้สาระชิบหาย
ใช่ยืนเฉยๆแล้วหมุนไปเรื่อยๆอ่ะได้ทั้งหมดกี่ครั้ง เอาค่าเฉลี่ยมาดีกว่าเรามีกันนี่1 2 3 4เรามี5ด้วยอ่ะพี่มานี่ ส่วนที่นะครับผมคอแลปเปอร์นะครับคอแลปเปอร์คอแลปเปอร์ ไม่มีช่องไม่มีอะไรเลยแต่เจอทุกช่อง
อาชีพใหม่เหรอเนี่ย
อาชีพใหม่
คอแลปเปอร์
ไปเจอเขาได้ทุกช่อง
เดี๋ยววันนี้เรา5คนจะมาหมุนตัวกันแล้วก็เอาค่าเฉลี่ยกลางๆว่ากี่ครั้ง จนกว่าจะล้มมานะหรือแบบไม่ไหวแล้วแบบ
โอ้โหมึงเอาล้มเลยเหรอ
ไม่มัน
จนกว่าจะไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหว
ไปดูกัน
Let's do this.
โอเคเริ่มจากอังก่อนนะ
กูต้องเป็นคนนับใช่ไหม
ใช่
ช้าๆพอนะไม่ต้องเร็วนะ
เฮียยูทูบเบอร์4 ล้าน sub
ยูทูบเบอร์4 ล้าน sub มาหมุนตัวโชว์ ไอ้เหี้ย
warm ด้วย
เฮ้ยแต่4 ล้าน sub มันไม่หมุนตัวธรรมดาหรอกไอ้บ้า
มึงไม่ได้จะไปต่อยมวย
เอาละอุ้ยแค่นี้ก็มึนแล้วเนี่ยพร้อมยัง
พร้อม
นับนะ
ไม่มึงต้องพร้อมถามมึง
เอาละ
โอเคถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
1
4 ล้าน sub นะฮะคุณผู้ชม4 ล้าน sub
ใกล้จะเข้า5 ล้านนะครับยูทูบเบอร์
4
ทำมาแล้ว4 ปีด้วยกันนะครับ
เร็วกว่านี้เลย
มีคลิปต่างๆมากมายกว่าเกือบ500คลิปครับ
9 10 11
ธาตุลมคือความพลิ้วไหว ฉับไว พลิ้วอีก พลิ้วอีก
2 3
3
14
4
15
5
เฮ้ยเหมือน The Flash เหมือน The Flash เลยเหมือน The Flash เลยตอนนี้เหมือน The Flash
มันก็เร็วไป
21 22 23
24
20แล้วออกกัน
24
ไม่ไหวจริงเหรอ
ลงหมุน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 
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ได้แบบตื่นเต้นกับมึงนะทำอะไรอยู่เนี่ย
อีกแล้วนะ
24
24 ครั้งเฮ้ยถือว่าโอเค
เมาวะเมาวะหรือเราควรเลิกกินเหล้าวะทำอย่างเงี้ยเวลาอยู่ด้วยกันเราก็ยืนหมุนตัวกัน
อยู่บ้านยืนหมุนทั้งวันเลย
ไอ้เหี้ย ไม่เปลืองตังค์ด้วยนะ
หมุนแล้วลืมตานะเหมือนจะปัดเลย
แล้วไม่ได้คือถูกกฎหมายนะ
อ่ะนับจำด้วยนะ24
24 ครั้ง
จะจำได้ไหมเนี่ย
ได้
ก็จำของตัวเองอ่ะไม่ต้องจำของคนอื่น
อยู่ในนี้อยู่ในผมเส้นนี้เลย
เฮ้ย
บันทึกไว้แล้ว
บันทึกไว้แล้วแค่ละ ผมเส้นนี้เยอะเลยอ้าวผมเลย24 ครั้งครับผมคนต่อไปเดอะเมน จะได้กี่ครั้งแล้วเอาเฉลี่ยกัน
เดี๋ยวเขาจะสงสัยไอ้ป้องไปไหนเอาป้องไปธุระไอ้ดิวแดกถึงตี 5
ไอ้บิ๊กตื่นสาย
พี่ตื่นสาย
เด็กฝึกงานก็ยังไม่ตื่นกัน
ใช่ก็เมื่อวานเด็กฝึกก็เด็กแล้วกับกูนี่แหละ
สบายไหมครับโอนให้ออฟฟิศ
มาเห็นดีป่ะหมุนตัว
หมุนตัวไว้
เอามาเว้ยเฮ้ย
พร้อมนะ
จบจากนี้ไปลีลาก็เจอกูได้
พร้อมแล้ว3 2 1หมุนตัว
1 2 3 4 5
ไอ้เหี้ยเริ่มมองภาพไม่ทันนะ
6 7 8
มันจะมี
9 10
เดี๋ยวมึงรอดูคลิปแล้วมึงจะกระโดด
11
กระโดดได้สูงกันเนี่ย
2
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมองภาพไม่ทันแล้ว
20
เฮ้ยถ้าหยุดแย่แน่เลยว่ะถ้าหยุดแย่แน่เลยไอ้เหี้ยถ้าหยุดต้องแย่แน่
25 26 27
เฮ้ยเยอะมาก
28
ไป
แล้ว
29
เฮ้ยถ้าหยุดแย่แน่ถ้ากูหยุดแย่แน่
ต่อไปเลยเว้ยยาว
หยุดมา
31
อุ้ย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 
โอ้ยกิ้งนี่ฟุดฟุดฟุดเลย
เดอะเมน31รอบ
ทีฮะอุ้ยเหี้ยจริง
อุ้ยเมาเลยอ่ะเมาเลย
เป็นไงมีน
เมาเลย
รู้สึก เมาเหมือนเบียร์ไหม
ไอ้เหี้ยใครลินเพียวให้กูวะ
ไอ้มีเรื่องอะไรนะ31 เป็นไง
อุ้ย จริงไอตอนมันจะมีช่วงเพลินมันมีช่วงเพลินด้วยพอตอนเพลินอ่ะรู้เลยว่าหยุดไม่ได้ถ้าหยุดปุ๊บแย่เลยเดี๋ยวมึงร้อง
เฮ้ยนี่กูมีเทคนิคเดี๋ยวกูต่อมีเทคนิคการทำ
พูดมีเทคนิควันมีอะไร
เทคโน
เอ้าเฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้มา
ตาแตกเหมือนกันด้วย
โอ้แห้งเลยเด็
ตื่นยังเดียวตื่น
น้ำไม่อาบเด็กว่า
แปรงฟันมาอย่างเดียวกูว่าเนี่ย
อ้าวพี่มีได้อะไรนะ
31
31 24อ่ะต่อไปตะบอลหมุนนะครับ พร้อมไหม
พร้อม
ต้องพร้อมเลยมันไม่มีอะไรเลย
จริงกูบอกเลยนะช่วงมีอยู่ช่วงหนึ่งมึงจะรู้สึกว่าถ้าหยุดแย่แน่
เตรียมตัวนับนะใครนับใครนับ
ช่วยนับนะไอ้นับ
3 2 1ไปครับ เร็วด้วยเร็วด้วย
2
เร็วด้วย
3
หาค่าเฉลี่ยนะ
เขายิ้มตลอดเลยนะ
โอ้ไม่ต้องนับเลยนับให้
7
หมุนไป
เขายิ้มตลอดเวลาเลยนะ
เขามีความสุขเขาชอบนะอย่าเพิ่ง
ปีเตอร์ลูกปีเตอร์
มือเขาอยู่อย่างนี้นะ มือเขาอยู่อย่างนี้นะเขาชอบเขายิ้มเขายิ้มเขาชอบเขาสนุกกันเนี่ย
5
สนุก
แย่แล้วเฮีย
เดี๋ยวเพิ่งยัง
20
ยังได้อยู่
22
ตรง
3 24
เห็นไหม
ใครมองไม่เห็นมันลำมาเห็น มองไม่เห็นใครเลย
29
ตัวไปก่อนหัวแล้วเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย 32
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
4 35
มึงทำได้อะไร
7 8
ทำมือทำไม
9
ทำมือคือทำไม
40 41 42
แก่เก่งนะเนี่ยแก่เก่งนะเนี่ยตกน้ำตกน้ำ
45
ตกน้ำ
โอ้ยใจ
47โอ้โห
สู้
50
51
โอ้ย
52
ขาไม่ทันแล้ว
53
ขาไม่ทันตัว
54
ทำไมมึงหาจังวะ
55
ยัง
เฮ้ยกูหยุดแล้วกูหยุดแล้วแต่มันไม่หยุดเฮ้ยกูหยุดแล้ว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 
6 2
โอ้ยเก่งอ่ะอยู่นะ
6 2หยุดแล้วหยุดแล้ว
โอเคโอ้โหค้างรูปปั้นว่ารูปปั้นเลย รูปปั้นเลยเฮ้ยอนุสาวรีย์ตะบอล อนุสาวรีย์ตะบอล กลับมายังกลับมาปัจจุบัน
เดิน
กลับมาที่เดิมยัง
จิตหัวใจแล้วหัวใจเล่าแน่
เขาไปมาเขากลับมารอกลับมา
โอเค แต่มึงรู้ตัวไหมว่าตอนมึงเมามึงก็เดินอย่างนี้นะ
เมื่อกี้มืออยู่อย่างเงี้ย
ใช่ มือไม่พอขา
อ้าวทำได้กี่ที
62 ที
โอ้ยพระเจ้าจริง
เรียกเกินกูไปครึ่งเนี่ยกู31
อ้าวไปดูใครต่อโอ๊ตนะโอ๊ตนะดูได้กี่ที
ว่าหลังจากเล่นเนี่ยกูจะเหลือง
ไม่เขามีเทคนิคอยู่ เขามีเทคนิคในการหมุนตัว เขาเรียกเทคนิคว่าเทคนิคลีลาด
ลีลาด
ใช่เขาใช้ส่วนบนไงส่วนบนแบบ
มึงจะหมุนได้ไงหมุนส่วนบนอย่างเดียวไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงดู
3 2 1 วน เฮ้ย กางแขนด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ไหวเฮีย เฮ้ยไม่ได้เลย
ธรรมดาก็ได้เฮีย
ไม่ได้เลย
สะบัดหน้าเหรอเมื่อกี้เทคนิคสะบัดหน้าเหรอ
เทคนิคสะบัดหน้าท้ายมึงกว่าเดิม
เดิมอ่ะตอนบืดอ่ะไม่ได้ไม่ได้
เร็วขึ้นหน่อยดิ
เร็วได้โอ้โห
อย่าหลับตาอย่าหลับตา
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห
11ไอ้กู11เอง
โอ้10 กว่าเองไอ้เหี้ย
ทำไม่เยอะนี่เลย
โอ้
เดินแล้วไอ้อ้วนมึงเดิน
เดินกลมมึงจ้ะ
อยู่เฉยเฉยเริ่มหมด
อุ้ยกูเลิกแล้วกูเลิกสูบแล้วเนี่ยกูเอานี่ดีกว่า เมาว่ะเยอะ
ไอ้อ้วนมึงเดินเป็นวงกลม
ไอ้อ้วนหมุน มึงเดินวงกลมทำไม หมุนตัว
ไอ้ชิบมันอวกาศมันอยู่ได้ไงวะ มันอวกาศหรอกสปอนมันอยู่ได้ไงวะ
ชอบอ่ะ
เฮ้ยได้ว่ะ
เริ่มทรงตัว
เริ่มอยู่ตัวกูเริ่มอยู่ตัว
ใช่พอเริ่มอยู่เสร็จปุ๊บมึงก็รู้สึกว่าหยุดไม่ได้
ใช่แล้วก็จะหาของหวานกิน แต่ที่นี่มีมันนี่มี
ต้องเข้าไปตลาดอีก
ที่นับอยู่ที่นับอยู่เฮ้ยอะไร
ไปหวานก็พอเฮ้ย
กาแฟจะขึ้นมา กาแฟจะขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวขอ30ขอ30โอเคครับ
ขอ30มีขอ30ด้วยไอ้เหี้ย
30
มึงเอาเลขไปทำอะไร
เอามาแล้ว
เฮ้ยเอาละเหลืองนี่คือการเหลืองนะ นี่แหละเหลืองเลยจะอ้วกเลยเห็นไหม
เมาจัดเลยดีเมาจัดเลย
เด้งกำเลยเฮีย
เมาจัดของ
เฮ้ยมัน
อันนี้คือเหลืองจริง
หนังจีนเฮ้ยจะสั่งไวมากเลยนะ
สั่งไว
สั่งไวเหรอ
สั่งไวสั่งไว
ไม่สั่ง
อันนี้คนเหลืองบ้องเทวดา
อะไรเนี่ย
30
30เป๊ะ
เขาบอกอยู่เฮ้ยกูขอ30กูขอ30
เอาน้ำเฮ้ยจะอ้วกจะอ้วก ปึ๊บปึ๊บทำขายนู้น ทำหมุนตัวขาย
แข็งแข็ง
เหลืองเหลือง มันแย่จังวะทำไมมันแย่สุดเลยวะ
วัยรุ่น
เปียกกันเนี่ย
วัยรุ่นบอกก่อนเลยนะสิ่งเสพติดเลิกไปเลย
เลิกไปเลย
ถ้ามึงอยากเมามึงเอาอันนี้
ยืนหมุนตัว
มึงมายืนหมุนตัวกันดีกว่า โอ้แม่งเมาแม่งเมาเหมือนกันเลย
แล้วได้เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยนะ
มา
ต่อเลย
ต่อไป มาพี่พร้อมไหม
พร้อมครับพี่
ไปเลย ชี้เอาเยอะสุดนะ1 2 3ไป
1
2
3เฮ้ยมันยิ้มนะทุกคนยิ้มนะทุกคน
ทุกคนมีความสุขทุกคน enjoy
6 7
เฮ้ยน่ามีแข่ง
8 9 10
ไม่ใช่ไปเสพติดนะเว้ยชอบจัดยืน
ที่จะเปิดประตูเข้าพี่ที่อาชีพยืน
ยืนรอรถเมล์ยืนหมุน
5
เฮ้ย6
เดินหน้าแม่โทรมาร้องไห้บอกให้ลูกเลิกหมุนตัว
19
เหี้ยมันไปเลิกวัดเท่ากระบอกไม่ได้นะมึง
เดี๋ยวออกกฎหมายห้ามหมุนตัวมาอีกทำไงอ่ะ
12
13
ขาเริ่มเป็นเหมือนสบอลเลยเยอะ
เลยเอาละขา
เริ่มเบี่ยงแล้วเริ่มเบี่ยงแล้ว
8ท้าย
มันต้องมีอะไรค้ำใช่ไหมพี่
9ที
39โอ้ยมายังกลับมายัง
ฉีกดีกว่าไหม
กลับมาแล้วกลับมาแล้วชิดได้39
นาที
เฮ้ยมาดูกันว่าหนึ่งมันค่าเฉลี่ยอยู่เท่าไหร่ตรงกลางเท่าไหร่
ประมาณ30
กู30
กู31
24
24
โอ้ยเมาอยู่เมาอยู่เมาอยู่
ประมาณ35อ่ะกูว่า กลาง
โอเคครับผม5คนเราค่าตรงกลางได้35ครั้งลองชวนเอากงอาม่าเล่นนะครับ
นี่
มึงชวนให้เขาตายเยอะ
นี่มึงฆ่าเขาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยลองดูมันอร่อยดีนะมัน
อร่อยอะไรวะมึงแดกอะไรเข้าไป
ก็ทุกคนหมุนแล้วก็ยิ้มกันหมดเลยหรืออยากลองไหมไม่เอาเดี๋ยวขาหัก
อย่าเดี๋ยวติด
อุ้ยไอ้เหี้ยดิวหน้ามีเครื่องเลยเนาะมึงเคยเห็นเครื่องออกกำลังกายที่กลมๆสมัยก่อนไหมที่แม่ขึ้นไปยืนแล้วหมุนอยู่แค่
เวียงอ้าวคอนเทนต์ประมาณนี้แหละนะ
นี่แหละไป4 ล้าน sub
4 ล้าน sub
กำลังจะเข้า5 ล้านด้วยนะ
ยืนหมุนตัว
เฮ้ยแต่เราเป็นการหมุนตัวแบบคุณภาพ
ใช่ใช่เรามี
ตั้งใจกันทุกการหมุน
เรามีการวิจัยมีการหาค่าเฉลี่ยนู่นนั่นมีความรู้ให้กับทุกคน
กูไม่ได้หาแล้วกูกะเขาเข่าอยู่ก็เอ่ยขึ้นมาแค่นั้น
จริงๆมันมีศัพท์เรียกด้วยนะเว้ย
ว่า
เขาเรียกว่าการ spin body แบบ high quality
เฮ้ย spin body high quality
แปลว่า
การหมุนตัวแบบคุณภาพสูง
แบบคุณภาพสูง
ดีได้ภาษาอังกฤษ
โอเค
ติดมาต่อเลยด้วยไอ้สัตว์
ถ้าชอบคิดอย่างนี้กดไลค์แชร์ทำไอโอหน้าด้วยผมช่วยๆกันหน่อยจะได้มีเวลาไปคิดคอนเทนต์เยอะๆเดี๋ยวคลิปนั่งกระโดดได้หมด
ใครคนที่กระโดดได้กี่ที
ทำได้หมดเลยเนี่ย
กระดิกนิ้วโป้ได้กี่ครั้งนะต่อคน
จะทำกันหมดได้กี่ที
เมื่ออยากทำอะไรก็ได้เลยครับผมอ้าวแค่นี้แหละครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้ววันนี้โอน่าของเราไปก่อนสวัสดีครับเป็นไงพี่
ไอ้ที่มึงกลับมายังเนี่ย กลับแล้วนะ
อยากมีคนคุยด้วย เลยใช้ขาตั้งช่วย แค่อยากมีคนมาคุยกับเราถ้าหากไม่มีใครคุยกับเราก็ต้องเศร้าไป ก็ชวนคุยไม่เก่ง เปิดประเด็นไม่เก่ง